สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาพูดถึงอีกหนึ่งอย่างที่น่าประทับใจมากกับการเล่นในรายการ ซี วี League สนาม สอง ที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพนี้ แน่นอนว่าประเทศไทยของเรากองเชียร์ชาวไทยของเราเป๊ะปังอยู่แล้วครับ มีการ support นักกีฬา แล้วก็เป็นเจ้าภาพที่ดีอยู่เสมอสำหรับการแข่งขัน ซี วี League ที่เชียงใหม่เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเจ้าภาพอย่างประเทศไทยของเรากองเชียร์ชาวไทย เป็นกองเชียร์ที่มีความสร้างสรรค์อีกแล้วครับ ไม่มีการโห่คู่แข่งหรือว่าใด ๆ มีการเชียร์กันอย่างสร้างสรรค์ครับ คู่ก่อนหน้าที่ไทยเราจะแข่งขัน แฟนๆ ก็เข้ามานั่งชมในสนามด้วยครับ แล้วก็เชียร์คู่ก่อนหน้าของไทยเราด้วย เชียร์ทีมอื่นๆ กันอย่างสนุกสนานเลย หรือว่าจะเป็นตอนที่ไทยของเราลงแข่งขัน เราจะสังเกตได้เลยครับว่าทีมไทยของเราก็เชียร์กันอย่างสร้างสรรค์ เชียร์ไทยไม่มีการโห่คู่แข่งใด ๆ ทั้งสิ้น นี่แหละครับสิ่งที่ทำให้ผู้คนยอมรับสมกับที่โลกยอมรับตั้งแต่ วี เอ็น แอล ที่ผ่านมาก็เป็นที่ประจักษ์สุดๆ ไปเลยครับ วงการวอลเลย์บอลของไทยของเรานั้นต้องบอกเลยว่าเป็นที่ยอมรับจริงๆ